หัวแตกนิดนึงโดนอะไรก็ไม่รู้
เห็นเลือดบ่
เนี่ย ไม่เยอะหรอกแต่ว่าแค่เลือดเลือดซึมออกมา
น่าจะเป็นไม้เนาะ
เป็นไม้หรือเป็นอะไรเนี่ย
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรากำลัง
ไปพี่น้อง จอดรถไว้เนาะแล้วเราก็สิย่างไปเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไกลหรือบ่ไกลเนาะ
เปิดคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ปีใหม่พากย์เสียงเอาเนาะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปบ่ได้เปิดคลิปเนาะพี่น้อง
เฮ้ยไปถาเบิ่งนำกันเด้อทุกคน
แล้วก็เลย
ว่าสิงามอยู่บ่
มาพากย์เสียงเปิดคลิปเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำธารลอดเนาะพี่น้อง ถ้ำธารลอดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ตอนนี้เรามาเที่ยวเนาะ หลังจากที่พี่จอนนี่มาส่งหลานเนาะพี่น้อง ส่งหลานกลับบ้านอยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ เราก็เลยแวะมาเที่ยวน้ำตก อ่า ถ้ำธารลอดเนาะพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ปีใหม่อยากแนะนำเนาะ ถ้าผู้ใดได้ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ก็อยากแนะนำให้มาเที่ยวเด้อพี่น้อง มีเวลาว่างๆมาเที่ยวเนาะ ถ้ำธารลอดอยู่ในอุทยานแห่งชาติเนาะพี่น้อง เฉลิมรัตนโกสินทร์เนาะพี่น้อง ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง เรามาเที่ยวกับครอบครัวพี่จอนนี่เนาะ ทั้งเบิด
รับไปเที่ยวสักสองสามวัน
สิบคนเนาะ มากับญาติญาติพี่จอนนี่เนาะ หลานๆ
ต้นไม้ต้นนี้ประมาณ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ปีแล้ว
มากกว่านั้นน่าจะห้าล้านปี
โคตรเวอร์เลยนะ ไปด้วยกันได้นะ ตอบมุกกันได้อะ
ต้นยางนา นี่แหละ
โอ้โห
หินเด้อพี่น้องต้นยางนาแล้ว น่าจะสี่ห้าคนโอบเนาะเพราะพี่น้องหากมันจนเหตุให้ถนนแตก
ตัดไม้สร้างบ้าน
นี่แหละพี่น้องต้นที่เฮ็ดเพาออกเนาะต้นยางนาแต่ว่านี่เป็นต้นยางนาที่ใหญ่ที่สุดที่ปีใหม่เคยเห็นมาในชีวิตนี้โอ้
อ๋อ อันนี้ที่ลูกมันจะ
ย
ที่ดอกมันจะลงมาแบบพิ้ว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 ใช่ปะเออ นี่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 เนี่ยปีใหม่ที่มันจะหมุนลงมา
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ปีใหม่กำลังมองหาเห็ดเพาะ
เฮ้ยรูแยะนี่รูแยะมันแบบอย่างเงี้ย
ป้าดพี่น้องต้นยางนานี่ล่ะพี่น้องต้นยางที่เห็ดเพาะมันสิออกตามต้นยางบ่ว่าแต่เห็ดเพาะเนาะพี่น้องเห็ดอย่างอื่นก็ออกคือกันป้าดมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นอนุรักษ์ไว้หั้นนะพี่น้องเพิ่นบ่ให้ตัดหั้นนะมันก็ยังแบบมีต้นไม้ใหญ่ๆงามๆพู้นเต็มอยู่ยังมีความเป็นธรรมชาติเนาะ ป๊าด นี่ก็ต้นยางคือกันพี่น้องอุ้ย สะออนเด้ ธรรมศาสตร์ที่แบบอุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องงาม ต้นใหญ่อีดิ ตะเคียนทองปูพี่น้อง ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็นี่ก็ต้นยางนะ ป๊าดพี่น้อง ต้นยางหา ถ้ำธารลอดเนาะพี่น้อง น้อย มีลานกางเต็นท์มีบ้านพักอู้พี่น้องคักขนาด ไปเราเดินไปกันเลย ต้นพิกุลป่า อืมน้ำใสขนาด ไป อะไรนะคะ มีปลา อู้มีปลาจริงๆด้วย มาท่านได้หอดใช้พี่น้องเห็นปลาล่ะ น้องน้ำมนต์บอกว่ามีปลาอยู่ตรงนั้นด้วยมาดูไหมคะค่อยๆนะ ค่อยๆเดินนะ เฮ้ยพี่น้อง มีปลา โอ้ยพี่น้องเอ้ยในกล่องสิเห็นอยู่บ่เด้ โอ้ อืม ปลาพี่น้อง คะ โอ้พี่น้องสิเห็นอยู่บ่ได้ข้างในคือมืดแท้เนาะเฮาสิ กำลังย่างเข้าถ้ำพี่น้อง ถ้ำฐานลอด ถ้ำกำเนิดจากการกัดเซาะของน้ำ ถ้ำน้ำหรือถ้ำฐานลอด เป็นถ้ำที่พบเห็นในยุค เออโอ้ยอ่านบ่อ่านบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่แหละ ภาษาไทยขออภัยเด้อพี่น้องบะบางคำมันยากหั้นนะกะอ่านบ่อ่านบ่ได้หั้นนะพี่น้อง อ่านได้แต่คำง่ายๆ อู้เขามาในอย่างเย็นน่ะป๊าดพี่น้อง เย็นขนาด อุ้ยงาม โอ้ย ลอดเขาเนาะ อึบอุ้ยคักอะดีพี่น้อง งามงามต้องรอดเอา เพราะว่าข้าพเจ้าก็หัวตำอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตน์เฉลิมรัตนโกสินทร์โอ้น้ำเย็นนะดิพี่น้องมืดเข้ามาข้างใน มีค้างคาวพร้อมเห็นบ่บินอยู่
ไม่ทางเขา ทางเขา
ปาด
ขึ้นมาไอ้เนาะ นั่นไงนั่นไงพี่จอยส่งนั่นไง เออเนี่ยปีใหม่
ค่ะ โอ้
เยอะมาก
เอา
ก็เปิดแฟลชถ่าย
พี่พี่จอนนี่ส่องอีกทีได้ไหมคะอ๋อ
อุ้ยอย่าเป็นชนค่อยเด้อ
อ่ะพี่ส่องไฟส่องอีกค่ะ
ไม่ไม่แบบไหนไม่เห็นดิกล้องมันไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นประกายแบบแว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 บเนี่ยสวยมาก
มันจะเป็นประกายเนาะหินย้อย พี่ลอง มันไหลมาจากข้างบนเนาะ
น่ะน้ำ ใช่น้ำหยดลงมาทำให้เป็นอย่างเงี้ยดูดิ
หืม
ใช้เวลาแบบโอ้โหกี่ร้อยปีอะไรจะได้เหรอ
ปาดค่ะอืม
เอาเจาะเลยทำตาห้อย
เยอะมาก อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะพี่น้อง ว้าว ส่วนได้เห็น แต่อันนี้เนาะบ้านภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นเจีย เอ้ยภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นค้างคาวเนาะพี่น้องภาษาลาวเพิ่นสิเอิ้นเจียเนาะเจียถ้ำเจียที่อยู่ในถ้ำเนาะพี่น้องเจียเนาะเจียหาสิเห็นหุ่งตอนมืดๆเนาะพี่น้องถ้าเฮาส่องไฟใส่เจียสิใส่ตาเจียเจียสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเจียสิอาศัยอยู่ในถ้ำขี้ขี้เจียเนาะรู้สึกเข้ามาข้างในรู้สึกแบบเหม็นเหม็นขี้เจียพี่น้องขี้เจียหรือว่าขี้ค้างคาวป๊าด
จะพาไปดูหินย้อย
สวยเนาะสวยมากเข้ามาข้างใน
นู่นหินย้อยเห็นไหม
เห็นค่ะ
นานนะกว่าจะได้ลองจะย้อยได้แบบนั้น
พี่มาพี่มาบ่อยไหมคะ
บอย ไม่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่เป็นเด็ก
โห แต่เข้ามานี่เย็นมาก พี่ดูนี่สิ
เขา
หินย้อย
เขาเข้ามาเข้ามาเขาเข้ามาถ่ายหนังไงถ่ายละครถ่ายหนังมันเยอะ
อ๋อ
แล้วขึ้นไปนี่ก็จะเป็นน้ำตกละ
อ้าวเหรอ
ใช่น้ำตกนั่งเป็นเล่นน้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ย โอเคเลยสวยมาก
ชอบไหม
ชอบมากๆค่ะป๊าดพี่น้องอลังการอันนี้
ถ้าใครมากาญจนบุรีแวะมานะครับแบบมานั่งพักผ่อนนี่สุดยอดมากเงียบสนิท
อ่ะ ใช่ค่ะ ถ้าผู้ใดได้มาจังหวัดกาญเนาะพี่น้องก็มาเที่ยวได้เด้ออยู่นี่มันก็ใกล้ๆกับอำเภอหนองปรือ
น่าดู
ได้ยินแต่เสียงเจีย
นู่นเป็นหินย้อยนู่นนะ
สุดยอดพี่น้อง เจียอยู่เทิงเต็ม
พี่เป็นเด็กมาเนี่ยไม่มีทางเดินแบบนี้นะ
ค่ะ
ลุยแบบเดินเอาเดินตามหินเอาเลยอะตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาทำทางแล้ว
อ๋อ ย่างออกมาเขาก็พ้นหินละพี่น้องพ้นถ้ำละฮ่อบวยยางบิดถ้ำฮ้อน เนาะร้อนเลยอ่ะ
อืมที่เรามาหันกาแฟดิ
หินย้อยเนาะพี่น้อง หินที่มันย่อยลงเนาะมันย่อยหั้นนะ มันย่อยลงมา มันก็ย่อยทุกปีทุกปีทุกปีมันก็กลายเป็นหินย้อย อุ้ยพี่น้องคักไอดี
เออเฮ้ยเฮ้ยเขียนเต็มต้นเลยฮะ
ใครเป็นแฟนกับใครก็มาเขียนไว้ตรงนี้นะ
บีม เออ บีม เออเขียนชื่อไว้มาแล้ว
โต้
อันนี้ใครเคยมาเขียนชื่อไว้จำไว้เด้อ เออ เขียนไว้แล้วต้องไปต้องได้เรียน ไม่ล่ะ มัน
ต้นนี้
ปีใหม่งอนจอนนี่
เออ
อะไร ไม่จริง
เขาให้เขียนชื่อว่ามาวันนี้เขียนเป็นประโยคบอกไปเลยอะ
ตอนนี้
โอ้
โอ้ย
โหต้นนี้ดิ
ต้นใหญ่เนาะ ใหญ่มาก
เห็นไหมเห็ดเผาะ
เขาหาเห็ด
เห็นไหมเห็ดเผาะ
ทำอะไร
ไม่มีล็อกแบบนี้
เออ
โอ้ย
เออ
ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรแล้ว อีกประมาณ แป๊บเดียวเนาะพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่งก็หอดหมองเล่นน้ำแล้ว
ได้เล่นน้ำแล้ว
จะได้เล่นน้ำแล้วเนาะ
ไป
ไปค่ะขึ้นก่อนเลย อุ้ย
แม่เงินเป็นหุ่นเลย เป็นอ้วนเด็ก
น้ำตกไตรตรึง
เฮ้ย นอน ใช่ไหม
ฮะ
นอนนอนนอนคัน
เห็นแล้วค่ะ
แม่เล่นน้ำได้ยัง
เดี๋ยวก่อนสิ
อืม
ไปยังเหรอ
ขึ้นไปจุดชมวิวเหรอ โอเคพี่ไปด้วย
เริ่มเดินนะหมดอ่ะเดี๋ยวตามไป
พี่ใหม่ไปก่อนนะคะ
ใช่ไหม
ไปจุดชมวิวไงอีกประมาณห้าหกร้อยเมตร
ไกลปะไกลปะ ไปด้วยดิงั้นอ่ะ
แม่เราไปไหม
ไปนะเราไปเล่นนะ
พี่จะไปเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเกงก่อน
ไปเล่นเลยนะ
ไปเถอะไปกัน อร่อย
เหนื่อยไหม
เปลี่ยนเกงก่อน
ไปคือพ่อเลยแม่
ทันต้องใช่ไหมแล้วฉันเที่ยวพอแล้วพอจะดู
เล่นน้ำปะน้องน้ำมนต์เล่นน้ำปะ โอ้ยพี่น้อง
โอ้
ย่างขึ้นไปจุดชมวิวเนาะ เออ
อ่ะ
ไหวไหม
ไหว โอ้ สูงจัด
ขึ้นก่อนค่ะ
โอ้มองลงไปดิ สูงลิบ แจ็ควิ่งรอบสนามกอล์ฟไม่ได้ผลเลยว่ะ ไม่ฟิตเลย
โอ้เมื่อยดีพี่น้อง
โอ้มองลงไปดิพี่ไป โอ้ โห แบบสุดๆแห่งธรรมชาติอ่ะ ดูดิ โอ้
อันนี้พี่บอกว่ามันเป็นชายแดนเนาะ
ใช่เนี่ยข้ามไปเนี่ยพม่าแล้วเนี่ย
ตรงนี้ยังเป็นฝั่งไทยอยู่
เนี่ยขึ้นไปข้างบนใช่ปะ
ค่ะ
พี่เคยขึ้นไปแล้วตอนเข้าค่ายลูกเสือ เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองจำไม่ได้ว่ามีกี่ชั้นน้ำตกอ่ะ แล้วขึ้นไปจะมีวัด ขึ้นไปถึงเราก็ตีระฆังปิ้งปิ้งปิ้ง แบบ ตรงวัดอะแบบสงบแล้วก็มีแบบพวกคนที่พูดไทยไม่ได้ก็มีพวกมอญพวกมอญพวกกะเหรี่ยงอะ
อือฮึ อันนี้มันเพิ่งชั้นหนึ่งเองนะ
ก็ได้นะดิ อู้ถ้าเราจะ
เราคงจะไปไม่ถึงวัดหรอก
ไม่ถึงไม่ถึง ถ้าเราจะไปถึงจริงๆเราต้องเตรียมตัวให้ดีใส่รองเท้าแล้วก็
ถืออาหารไปกินด้วยเนาะ
ใช่ใช่พกอะไรมา
อ๋อแค่นี้ก็จะเป็นลมแล้วเนี่ย
เป็นน่าจะ น่าจะเป็นน่าจะหลายชั่วโมงอะถ้าขึ้นไปจริงๆ
ว่าคันใดอีกละ เฮ้ยตายตายตาย โอ้โห
ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
มาเดี๋ยวเอาพี่ เดี๋ยวพี่เอากระเถากระเถาขึ้นมา
ว่าโธ่ พี่น้องเลย เพิ่นก็ขึ้นมาเอา เพิ่นแบกเหล็กขึ้นมาเอาจังไดเนาะเพิ่นถือเหล็กขึ้นมาจังไดพี่น้องบ่ว่าแบกขึ้นมา เพราะว่าบ่เห็นทางรถเนาะ ป๊าด พี่น้อง ชีวิตล่ม
สู งกว่านี้คงมีอีกไหม
อืม เมื่อยดิ
ปีใหม่สู้เขาปีใหม่สู้สู้ ไป
ยอมยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
ฮึบ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะ โอ้พี่ดูน้ำตก
ลูก ลูกข้าวเหนียวเราต้องอึดสิ อย่าบอกนะบันไดอีกแล้วอ่ะโอ้โหตายแล้วปีใหม่ บันไดอีกแล้ว โอ้โห ดูดิ
ขายาวเลยได้ปะ มาเดี๋ยว
คือ วันนี้เป็นวันที่ ขึ้นบันไดแบบหลายขั้นที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ โอ้
ไม่ไม่ที่สุดในชีวิตหรอกเราก็เคยเป็นน้ำตกที่มีดอกไม้เยอะๆไงที่ลาว
โอ้ยังไม่เท่านี้นะ วันนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้วนะ
ใช่เหรอ
โอ้โห โอ้ แบบสูงมากสูงลิบลี่เลยอ่ะ จะบอกนะมีบันไดอีกอ่ะ
ไม่มีค่ะ
สูงจนขาสั่นนะทุกคน
โอ้โห จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไหวครับ ถึงแล้วเนี่ย
เอาดีๆใกล้ถึงยังคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โกหกปะเนี่ย
อีกสามกิโล
ไม่ไหวลงก่อนนะ
ไป
แค่อีกสามกิโลอ่ะ
คิดว่าเดินไปนา
โอ้โหไปนามันไม่ใช่ทาง ขึ้นบันไดขนาดนี้ หมดบันไดยังเนี่ย พอแล้วนะ
โอ้ ฮึบ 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 เฮ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วที่เราจะมา
พอแล้วนะไม่ขึ้นไปต่อเลยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย ระวังนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จับไหม
ฮะ
เดี๋ยวพี่จับไปให้มา
ได้ได้ค่ะ ขึ้นไปเลย น้ำตก ไตรตึงชั้นสาม ใครจะขึ้นไปต่อก็ ก็ช่างเขาไม่ไปแล้วเขาเหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว ก่อน
เขา เขาว่าท่านในหอดจุดชมวิวสามพี่น้องเพราะว่าหนทางมันเพมันขึ้นไปอะไรที่จริงมันต้องขึ้นทางนี้ ฮ่าบ่ ขึ้นมาหอดซ้ำแล้วก็เมื่อยแห้งแล้วบ่ไหวละ เยอะ
สุดยอดจัด ระวังลื่นนะ โอ้แรงอ่ะ ฮะ ก็แรงอ่ะ โอ้ โคตรแรงอ่ะ
ระวังนะ
โอ้ยโคตรแรงอ่ะ ปวดหลังแล้วนะ
เจ็บปะ เจ็บไหม
เจ็บสิ
น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหม อยากอาบอ่ะ
ได้เลยเนี่ย ตัวน้อย ตัวน้อย หยิบหวีนะอย่ามันหล่น
อ่ะ ระวังน้องหล่น <laughs> ไปพี่น้องตอนนี้เขาก็เล่นน้ำแล้วจะกลับแล้ว ก่อนกลับได้แผลนิดนึง
เปียกกัน เปียกกันมอมแมม
พี่ถ่ายได้ไหมคะ
ปีใหม่ได้แผล หัวแตกนิดนึงโดนอะไรก็ไม่รู้
เห็นเลือดปะ
เนี่ย ไม่เยอะหรอกแต่ว่าแค่เลือดเลือดซึมออกมา
น่าจะเป็นไม้เนาะ
เป็นไม้หรือเป็นอะไรเลย มาแบบนี้
ไปเด่นไปเด่นน้ำจีแจนนะพี่น้อง
มาแบบนี้ต้องได้เลือดนิดนึงถ้าไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
โอ้ ไม่อยากไม่อยากเอาเลือด
นิดหน่อย ไม่เยอะหรอก ที่ดูแล้วหนังหนังถลอกไปนิดนึง
นี่แม่อะไร
ถ้าเยอะพี่เรียกเฮลิคอปเตอร์มารับปีใหม่แล้ว
โอ้พี่หมอมากเลยอะ
ไป เดินทางต่อ